การทำสมาธิมีกี่แนวคะ ที่จะแนะนำ มีแนะนำไหม?
เอาแบบที่พี่ป้อมศึกษาหรือฝึกฝนอยู่เนาะ พี่ป้อม
ค่ะ
พูดในสองลักษณะค่ะ อันหนึ่งพี่ป้อมใช้คำว่า concentration concentration คือการรวมจิตให้เป็นหนึ่งเนาะ หรือว่ามีการจดจ่อเพ่งรวม กับอีกแบบหนึ่งเราใช้คำว่า creative meditation มันเป็นไปเพื่อการปลุกเรียกจิตใต้สำนึกหรือคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ของเราอ่ะ ให้ปรากฏขึ้นมาเป็นประสบการณ์ในสมาธิ ก็เลยมีเป้าหมายสองอย่างเนาะ
ว้าวน่าสนใจ
หนึ่งนั้นคือสร้างพละกำลังของใจ ให้มันมีความมั่นคง
อืม
ให้มันมีกำลังที่จะมีการควบคุมความคิดความรู้สึกของตัวเองเนาะ อันนึงในเรื่องของการจดจ่อ กับอีกอันนึงก็คือมันเป็น creativity เป็นความสร้างสรรค์ของสติปัญญาที่จะทำให้จิตใจของเราเลือก หรือว่าสร้างความคิดที่ที่งดงามขึ้นมาในการใช้ชีวิต เป้าหมายหลักจริงๆของการฝึก meditation ในในแบบที่พี่ป้อมฝึกฝนเนี่ยคือการปลุกเรียกธรรมชาติดั้งเดิมที่งดงามในตัวเรานี่แหละให้ปรากฏขึ้นมา meditation จะเป็นวิธีที่เราจะมีประสบการณ์ส่วนตัวกับความรักความสุขความสงบภายใน และเมื่อเรามีประสบการณ์ส่วนตัวใน meditation ก็ง่ายดายเวลาที่เราจะกลายเป็นถ้อยคำเป็นพฤติกรรม เป็นความคิด เป็นการแสดงออกไปหาผู้อื่น ตอนที่เราออกจาก meditation
อืม
แล้วก็ทำไว้สองสิ่งหลักๆนี้ครับ
ค่ะ Creative Meditation นี่หยกรู้สึกแบบน่าสนใจมากเลยพี่ป้อม มีอันไหนที่พี่ป้อมทำประจำ แล้วมันง่าย ๆ ที่คนสามารถทำตามได้ไหมคะ?
อ๋อ เอาง่ายๆเลย พี่ป้อมเคยสอนเด็กๆเนาะ พี่ป้อมไปหมู่บ้านเด็ก แล้วก็แบบว่าส่งเด็กเข้านอน หรือว่าเวลาที่เราต้องดูแลเด็กเล็กๆ ซึ่งเขาไม่ถนัดกับการทำสมาธิเลยเนาะ Creative Meditation คือการให้
อืม
meaning กับภาพแห่งความสร้างสรรค์ในจิตใจ จริงๆเราใช้คำว่า visualization
อื
visualization คือการเห็นภาพ
ม อือฮึ
แล้วก็เราเราให้ความหมายกับสิ่งนั้นจนเกิดเป็น feeling เช่นให้เด็กมองเห็นภาพพาเขาไปนอนกลางหาดเลยเนาะ แล้วบนท้องฟ้ามีดวงดาวเป็นร้อยพัน
อา
แล้วพี่ป้อมก็ให้เลือกหนึ่งดวงดาวนั้นเอาไว้กลางหน้าผากของตัวเอง แล้วก็ลองคิดซิว่าถ้าเกิดฉันคือดวงดาว โอ้โหระยิบระยับในค่ำคืนที่มืดมนนะ เด็กๆก็อาจจะหลับตาแล้วแต่ก็ยังมีดวงดาวอยู่ในใจ แต่เขาก็จินตนาการถึงดวงดาวที่ไม่พูดคุยกันเลยนะ
อ๋อ
เงียบกริบเลย แต่ว่ากำลังกระจายแสงวิบวับอยู่ในราตรีที่มืดมิดแต่ว่ามีแสงดาว
อา
ใจของเขาก็จะอยู่กับความงดงามของความรู้สึกนั้น หรือแม้แต่กระทั่งเวลาที่เราหยิบดอกไม้ ดอกกุหลาบสักดอกหนึ่งมา แล้วเราให้มีนิ่งให้ความหมาย
ค่ะ
แล้วถามเขาว่าเขานึกถึงอะไร เด็กบางคนบอกว่าเขานึกถึงความรัก เออ แล้วพี่ป้อมก็ให้เขาแบบอยู่กับดอกกุหลาบดอกนั้น ในความหมายที่ว่าเธอได้ถือความรักเอาไว้ในมือ เธอรู้สึกสัมผัสกับความรักอันอ่อนโยน
หวานมากเลยอะพี่ป้อม
Visualize อืม ในที่สุดแล้ว thinking <laughs> thinking มันจะนำไปสู่
<giggles>
feeling ค่ะ เราใช้กระบวนการของความคิดนำไปสู่ความรู้สึก พอเรารู้สึกถึงความงดงามของความรัก หรือความอ่อนโยนของปุยเมฆ หรือความแผ่วเบาของสายลมแล้วอ่ะ กระบวนการของความคิดก็จบลง มันเป็นแค่วิธีพาใจของเราไปจากความคิดที่เราเลือกสรรเนาะ ที่สร้างสรรค์เนาะ
ว้า
นำไปสู่ความรู้สึกอันงดงามละเมียดละไม
ว
ใจของเราก็ดื่มด่ำอยู่ในความรู้สึกนั้น
ว้าว
ตอนนั้นเราไม่ต้องทำอะไรกับความคิดของเราแล้ว เราแค่อยู่ในความรู้สึกที่งดงามของความอ่อนโยน ความรัก meditation ในวิธีนี้เนี่ยทำให้เด็กมี meaning ที่เป็นจิตวิญญาณกับทุกสรรพสิ่ง ต่อไปเขาเห็นดอกกุหลาบเขาจะไม่คิดคิดว่ามันเป็นพืชพันธุ์ชนิดหนึ่งที่ดอกสีแดงสีเหลือง แต่เขาจะให้ความหมายทางจิตวิญญาณว่ามันเป็นสื่อแสดงเป็น symbolic ของคำว่าความรัก ถ้าเขามองดูปุยเมฆเขาจะไม่เห็นแค่มันเป็นแบบเมฆชนิดไหนหรือก้อนสีขาวสีเทา แต่เขากำลังพูดถึงความนุ่มนวลเหมือนกับปุยสำลี เวลาเราอยู่ในสายลมเราจะรู้สึกถึงความแผ่วเบาและการโบยบิน
ว้าว
มันพูดถึงอิสรภาพ เรากำลังให้ความหมายทางจิตวิญญาณผ่าน meditation ที่เราเรียกว่า creative meditation แบบนี้ เริ่มต้นจากความคิด ความคิดนั้นนำไปสู่ความรู้สึกอันงดงาม แล้วดื่มด่ำอยู่ใน feeling ที่แสนหวานนั้น จมลงไปในความนิ่งสงัดของอารมณ์ที่ละเมียดละไม สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็ไม่ยากสำหรับคนที่แบบโอ้ยใจจะขาดจะให้ฉันหยุดคิดเนี่ย <laughs> หรือให้คิดอย่างเดียวเนี่ยมันจะตายอ่ะ
เอ อ เฮ้ย นี่สุดยอดมากเลยนะเนี่ยวิถีนี้คือใช่แหละ <laughs> อ๋อ ใช่เลย
<laughs>
<laughs> ค่ะพี่ป้อม